การเดินทางวันนี้ค่ะ มีคนนำขบวนเป็นน้องอินค่ะ อินสายบรรลัยพลิ้วๆเลยค่ะ วันนี้ยกซ้ายยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังเลยค่ะ แล้วก็มีปิดขบวนด้วยนงนะคะ นงนงค่ะ มูมูของเรา
มูมู
มูมู วันนี้คุณแฟนไปส่งสนามบิน ด้วยความน่ารักยอมลางานครึ่งวันนะคะ เซอร์ไพรส์มากค่ะ ส่วนเสียงท่อที่ได้ยินไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ใช่เสียงใคร เสียงท่อของมูมูค่ะ นี่ค่ะ น้องอินพลิ้วๆค่ะ แม่งเบรกเลย